สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้นะครับร้าน PONYTHSHOPs นะครับก็ได้มี Shopkins มาลงที่ร้านแล้วนะครับ ก็มีมากมายหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นกล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่ก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นซีรีส์สามนะครับเป็นซีซั่นสามนั่นเอง
นี่นี่น่ารักมากเลย อันนี้เป็นแบบกล่องกล่องแบบ กล่องไซส์ใหญ่หรือเปล่าประมาณนี้
ก็คือแบบเป็นกล่องพี่ไบค์ขอเรียกว่าเป็นกล่องแบบสิบสอง Shopkins แล้วกันนะฮะก็คือมีทั้งหมดสิบสองชิ้นนะครับโหเยอะมากเลยนะครับก็คือมี Shopkins ให้สิบสองตัวนะครับ
แล้วก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมาแป๊บนึงนะมันเยอะมาก ไซส์ที่เล็ก
ลงมาตัวนี้จะเป็นของซีซั่นสามเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นไซส์ที่แบบมี Shopkins กี่อันนะอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้มีอันนี้มี Shopkins ห้าอันนะครับ ก็จะมีแต่ละกล่องนะครับก็จะมีรูปแบบของ Shopkins แต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยนี่ นะครับโหเยอะมากเลย
แล้วก็ ของอันสุดท้ายนะครับ ของอันสุดท้ายนะครับที่เอามาให้ดูกันในวันนี้ก็คือ
อ่ะ อันนี้ของ ซีซั่นสองนะฮะตัวนี้ของซีซั่นสองพี่ชอบกล่องซีซั่นสองอะสวยจังเลยอะสีชมพูด้วย เนี่ยโหก็จะมีตัว Shopkins ต่างๆมากมายนะครับหลากหลายแบบหลากหลายตัวมากเลยดูสินะครับ บอกเลยว่ามาในราคาพิเศษด้วยนะครับน้องๆก็ถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOPs นะครับหรือว่าหรือถ้าน้องๆนะครับอยากจะติดตามโปรโมชั่นดีๆนะครับของทาง PONYTHSHOPs นะครับสามารถ แอดไลน์ Official ไปได้เลยที่ แอท PONYTHSHOP อย่าลืมเติม at sign ด้วยนะครับน้องๆในโอ้โหแบบเข้ามาเยอะมากเลยนะครับส่วนน้องๆคนไหนนะครับอยากให้พี่ไบค์รีวิวตัว Shopkins นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์คลิปแล้วก็ พิมพ์มาได้เลยว่าอยากให้พี่ไบค์รีวิว Shopkins หรือเปล่านะคะถ้ามีคนเม้นต์มาเยอะๆนะครับว่าอยากให้พี่ไบค์รีวิว Shopkins นะครับพี่ก็จะหาวิธีการรีวิวแบบสนุกๆนะฮะแบบสร้างสรรค์แล้วก็แบบมุงมิงกุ้งกิ้งเหมาะกับพี่ไบค์เหมาะกับ PONYTHSHOPs นะฮะมารีวิวกันให้ดูอย่างแน่นอนโอเควันนี้ไปแล้วนะครับน้องๆ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOPs Official ที วี ด้วยนะครับ